สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับวันนี้ ก็มาทำอีกวิดีโอนึงนะคะที่ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้รู้จักเนาะในส่วนของตัว NEXO Banking Online Crypto นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะถือว่าเป็น อีกหนึ่งนะคะเว็บนะคะที่มีความน่าสนใจนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะลองมารู้จักในส่วนของตัวเหรียญ NEXO กันนะคะ หลายคนนะคะอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะว่าเอ้ย NEXO มันคือหนึ่งในเหรียญ Cryptocurrency นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันทำงานยังไงนะคะสำหรับความน่าสนใจของ NEXO เองนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเว็บไซต์นะคะ รายละเอียดต่างๆในหน้าเว็บนะคะ ก็มาดูก่อนนะคะ ในส่วนของตัว NEXO เองนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเหรียญนะคะ ที่อยู่ใน list ของ Coin Market Cap นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Top หนึ่งร้อย Cryptocurrency ใน Coin Market Cap นะคะ ที่มีมูลค่าการซื้อขายนะคะ ที่ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับตัว NEXO เองนะคะ ก็ติดอันดับนะคะหนึ่งในร้อยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบหก นะคะ ราคาเหรียญตอนนี้นะคะ Market Cap ตอนนี้เนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็ราคาของ NEXO ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่ง NEXO เนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองสอง เหรียญนะคะ วอลุ่มการซื้อขายตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เนาะ แล้วก็สำหรับตัว ตัวย่อนะคะของชื่อเหรียญ NEXO นะคะ ก็ตรงตัวเลยนะคะ ก็คือ เอ็น อี เอ็กซ์ โอ นะคะ ซึ่งตัว NEXO เองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ ก็อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ราคาเหรียญวันนี้เนี่ยที่ตัว Puk Pik เองนะคะ ได้ทำการอัดคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ อ่า สี่ นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ ก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ มีเขาเรียกว่า หลากหลายนะคะ เขาเรียกว่าหลากหลาย เว็บแลกเปลี่ยนนะคะ เราสามารถเข้ามาดู สำหรับว่าถ้าเราจะซื้อเหรียญ NEXO เนี่ย เราสามารถเข้าไปซื้อใน Exchange ไหนได้นะคะ ก็สามารถเข้าไป เข้าไปทำการซื้อขายได้เลยนะคะ แต่ก่อนนะคะที่เราจะไปดูนะคะ ในส่วนของการซื้อขายกับเว็บอื่นๆเนี่ย ก็คือการซื้อเหรียญเนี่ยมันก็คงไม่ยากนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาดูเนาะในส่วนของตัว NEXO นะคะ Banking on Crypto นะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ ในส่วนของตัว อ่า NEXO เองนะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่เหมือนกับเป็นธนาคารนะคะ คืออะไรบ้างนะคะ ก็คือเหมือนเราเนี่ยสามารถ ทำการกู้ยืมนะคะ หรือว่าโฮเหรียญไว้ใน เขาเรียกว่าในกระเป๋านะคะ แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกับธนาคารเลย เราทำการฝากเงินนะคะ แล้วก็ พอสิ้นปีมานะคะ เราก็ได้รับดอกเบี้ยมานะคะ แต่ว่าข้อดีของตัว NEXO นี้นะคะ ก็คือไม่ต้องรอให้ครบหนึ่งปีนะคะ หรือว่าแบบหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกวันนะคะสำหรับตัวดอกเบี้ยเองนะคะ เราสามารถเลือกรับนะคะ สูงสุดนะคะ อยู่ที่ สิบเหรียญเออเขาเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อวันเลยเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ย เราก็ต้องไปดูเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดของตัวอ่าอ่าเขาเรียกว่าการฝากเหรียญด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการกู้ยืมนะคะ เราสามารถเนี่ยได้รับเรทนะคะ อยู่ที่เริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถอ่าเข้ามาทำการกู้กู้ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของการกู้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการวางค้ำประกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็ สำหรับ ตัว NEXO เองนะคะ ก็มีในส่วนของตัว license ของทาง อี ยู นะคะ เราสามารถเข้าไปดูในส่วนของตัว license ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวประกันนะคะ ในส่วนของตัวมูลค่าทรัพย์สินของนักลงทุนนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งร้อย million นะคะ แล้วก็ มี ในส่วนของตัว นักลงทุนนะคะ มากกว่า แปดร้อย แปดร้อย เค นะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของตัว เรทนะคะ ใน Trustpilot นะคะ ก็อยู่ที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เองเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ก็มี อ่า เขาเรียกว่าจำนวนเงินลงทุนนะคะ มากกว่า สามล้าน billion นะคะ สามพัน ล้านเลยนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะในหน้าเว็บของตัว nexo dot io นะคะ แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มนะคะ หรือว่า การ รับดอกเบี้ยนะคะ เราสามารถเนี่ยรับ เขาเรียกว่าดอกเบี้ยเนี่ยเป็นรายวันเลยนะคะ สูงสุดถึงสิบเหรียญดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีประกันต่างๆนะคะ แล้วก็ข้อดีนะคะที่ตัว Puk Pik เองอะชอบในส่วนของตัว NEXO ก็คือในส่วนของตัว Zero Fee นะคะ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียม เอาง่ายๆเนาะ ปกติเนี่ยเราจะ เก็บเงินนะคะในในส่วนของตัว Exchange นะคะ เพื่อไปทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ แต่ก็จะมีเงินบางส่วนนะคะ ที่เรานำมาโฮไว้นะคะ ไม่ได้ใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเราไปไว้ใน wallet เฉยๆนะคะเราก็จะไม่ได้รับดอกเบี้ย แต่ถ้าเราเนี่ยย้ายเงินใน wallet ของเรานะคะ เข้ามาไว้ในส่วนของตัว NEXO Wallet ตัวนี้นะคะ เราก็จะได้รับรับดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการส่งอ่าหรือว่าการถอนเนี่ย จะมีในส่วนของตัว Zero Fee หรือว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นผลดีกับเรานะคะ ก็คือเราโฮเหรียญไว้แล้ว เวลาเราจะส่งเข้าออก เหรียญจากกระเป๋านะคะก็ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าในส่วนของตัว Exchange ที่เราไปฝากไว้กระเป๋ากระเป๋าปกติเนาะเราก็จะเสียในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะในการส่งซื้อขายนะคะแต่ว่าในนี้เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะที่อยากจะแนะนำเนาะสำหรับใครที่โฮเหรียญไว้นะคะแต่ว่าอยากจะได้รับดอกเบี้ยก็แนะนำเนาะในส่วนของตัว Nexo Wallet นะคะแล้วก็มีตัวหลากหลาย Cryptocurrency เลยให้เราสามารถทำการเลือกฝากนะคะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Altcoin อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะในส่วนของตัวกู้ยืมนะคะแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็ยังสามารถนะคะทำการกู้ยืมนะคะโดยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะคะแต่ว่าในส่วนนี้ก็ยังไม่แนะนำเนาะก็คือแต่ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะมาทำการกู้ยืมนะคะในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็รองรับด้วยเช่นกันนะคะ อ่าแล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็มีในส่วนของเครือข่าย partner Bloomberg Yahoo Flop อะไรต่างๆนะคะซึ่งอ่าก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะคะแล้วก็มียังมีในส่วนของตัว Nexo Card นะคะหรือว่า Crypto Banking Swift อ่าตัวนี้เราสามารถทำการรูดซื้อขายนะเวลาทำการใช้จ่ายนะผ่านบัตรเนี่ยอ่าเราจะได้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย Puk Pik เองนะคะไม่แน่ใจนะคะว่าตัว ตัวนี้เนี่ยอรองรับในประเทศไทยของเราหรือเปล่านะคะแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยก็คือในส่วนของตัว no month annual fee แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะก็ถือว่า ถ้ามีสักบัตรแล้วก็รองรับในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบัตรที่น่าสนใจนะคะแล้วนอกจากนั้นก็มีในส่วนของตัว security นะคะระบบป้องกันนะคะเพื่อ เขาเรียกว่าไม่ให้ถูกแฮ็กนะคะเป็นอย่างดีเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวตัวนี้นะคะก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะได้รับมาตรฐานรวมทั้งมี support นะคะให้เราสามารถสอบถามเนี่ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวแอปนะคะแอปของ Nexo Wallet เนี่ยที่เราจะสามารถนะคะดูรายละเอียดนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสินทรัพย์ของเรามีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะเราก็สามารถใช้งานง่ายนะคะผ่านทาง Android นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Google Play นะ Play Store นะคะก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ล็อกอินเข้ามาดูได้เลยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่านโยบายนะคะหรือว่า mission ของเขาเรียกว่า ของ คนที่คิดเหรียญมานะคะแล้วก็มีคำถาม generate อื่นๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวการอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับตัวกระเป๋านะคะก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะว่ามีอัปเดตเหรียญตัวไหนนะคะหรือว่ามีอัปเดตในส่วนของตัว ดอกเบี้ยนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ นั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะ ต่อไปนะคะก็จะมาแนะนำเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะทำการ ใช้แพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็สามารถกดเข้ามานะคะ ก็คือจะมีลิงก์ฝากไว้ให้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nexo dot io นะคะ อ่า ก็จะมาเข้าหน้านี้นะคะ กดตรง create อ่า create and and เขาเรียกว่า create account ตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกนะคะ ในส่วนของตัวชื่อนะคะ อีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราจะใช้ในการล็อกอินเข้ามาในระบบนะคะ ถ้าเราล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วหน้าตาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับการ ใช้งานนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ เราทำการฝากเหรียญ Cryptocurrency เข้ามานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็รอรับเครดิตหรือว่าในส่วนของตัวดอกเบี้ยเข้าในกระเป๋านะคะ เราสามารถใช้จ่ายนะคะ ผ่านทาง การ์ดนะคะ หรือว่าจะถอนเงินนะคะ เพื่อเข้า bank account ของเราก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเงื่อนไขการฝากนะคะ ไม่มี minimum ในการฝากนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ให้เราเลือกเนาะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ available credit นะคะ แล้วก็ credit line ตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลนะคะ ก็คือในส่วนของตัว credit line นะคะ ก็คือใช้ทำอะไรนะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนตัว limit นะคะ limit หรือว่ามูลค่าที่ ใน Excel ของ Account เรานะคะ แล้วก็เราจะสามารถทำการฝากถอนหรือว่าทำการกู้ยืมอะไรตรงนี้ได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะในส่วนของตัว total earn ตัวนี้นะคะ ก็คือ ดอกเบี้ยนะคะที่เราได้รับนะคะ จากทางที่เราโฮเหรียญนะคะไว้ใน Nexo นั่นเองนะคะ อ่านอกจากนั้นนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีหลากหลายเหรียญให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Altcoin อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ยกตัวอย่างนะคะ Bitcoin ตรงนี้เนี่ย อ่ามันก็จะโชว์ว่า balance เนี่ยเรามีเท่าไหร่นะคะ credit line นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว interest ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือถ้าเราโฮเหรียญ อ่าไว้ใน อ่า Nexo ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะคิดคำนวณมาให้เราเป็นดอกเบี้ยรายวันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ top up เนี่ยก็คือเหมือนการฝากเงินเข้ามาในระบบปกติเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของช่องทางการถอนนะคะ ถามว่าถอนนะคะในส่วนนี้เนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมหรือเปล่านะคะอ่าอันนี้ยกตัวอย่างให้เนาะ อันนี้คือ Puk Pik นะคะทำการฝากเข้ามานะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง บี ที ซี นะคะ ถ้าจะทำการถอนเนี่ย ยกตัวอย่างถ้าอยากจะถอนทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง บี ที ซี เนี่ย พี่เพื่อนๆสังเกตนะคะ ตรงนี้เนี่ย จะเป็น ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คือจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็สามารถถอนแล้วก็รับเงินในส่วนของ ศูนย์จุดศูนย์สอง เต็มจำนวนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปเนาะ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของตัวเหรียญ Ethereum นะคะ อื่นๆนะคะ ก็อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เหรียญที่ได้เยอะๆหน่อยก็จะเป็นพวกสกุลเงิน ที่เขาเอาไปอ้างอิงกับตัว ยู เอส ดี นะคะ ยกตัวอย่างก็จะเป็น ยู เอส ดี Coin นะคะ เหรียญ Tether เหรียญ DAI นะคะ อันนี้ดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของอื่นๆนะคะ ก็สามารถเลือกได้เนาะว่าเราอยากจะฝากเหรียญตัวไหนนะคะ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้ Litecoin นะคะ แอดมินก็มีประมาณสองไลท์นะคะ ก็ ปล่อยทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ อ่า เรามาดูอะไรอีกนะคะ ในส่วนของตัว transaction ดีกว่านะคะ ถามว่าเนี่ยเราจะได้ยังไงนะคะ ก็คือเนี่ย เราทำการฝากมานะคะ ฝากเขาเรียกว่า ฝาก ฝากเหรียญเข้ามานะคะ อ่า แล้วเราเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยเป็นรายวันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ interest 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 นะคะ อ่า ก็จะจ่ายมานะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดสองหกแปดสาม นะ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินทุนเริ่มต้นของเรานะคะ อันนี้นะคะ อัน เพิ่งเมื่อวันที่สามนะคะ ก็คือเมื่อวานเนี่ย แอดมินนะคะ ฝากเงินเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง บี ที ซี นะคะ ตอนนี้ก็รอให้มันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะจ่ายดอกเบี้ยมาคล้ายๆกับตัว Litecoin นะคะ ก็เหมือนกับว่าโฮเหรียญไว้นะคะ ถึงเวลาเนี่ยอยากจะทำการถอนนะคะ ก็คือมันไม่ได้มีเงื่อนไขนะคะ ว่าแบบ ต้องถือเกิน สาม เดือนหรือว่าฝากแล้วถอนไม่ได้นะ อันนี้ก็คือไม่ใช่เนาะ ก็คือเราอยากจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยถอนนะจะฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ เรามาดูในส่วนของ Litecoin เนาะ สมมติว่าเราอยากจะถอน อ่า ตรงนี้เนี่ย กดติ๊กนะคะ เนี่ยก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมศูนย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะคะ ที่เราจะเวลาจะทำการส่งเหรียญนะคะ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง เว็บตัวอย่างนะคะสำหรับ คริปโตแบงค์นะคะ ที่แบบมีความน่าสนใจนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเนาะ สมมุติว่าเพื่อนๆสมัครเข้ามาล็อกอินในหน้านี้แล้วนะคะ อยากจะทำการฝากเหรียญนะคะ เราก็กด top up นะคะ เหรียญไหนก็ได้ที่เราต้องการ สมมติเรายกตัวอย่างตัวเหรียญ Ethereum นะคะ เราก็กดติ๊กนะคะ แล้วก็จะมี wallet ให้เรานะคะ มาแบบนี้ แล้วก็ copy wallet ตรงนี้ แล้วก็ส่งเหรียญเข้ามานะคะ มันก็จะมาโชว์ในหน้า ในหน้า balance ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยรอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกวันทุกวันเหมือนที่แอดมินพาไปดูเมื่อกี้เนาะก็เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะสำหรับตัว NEXO Crypto Wallet นะที่มีความน่าสนใจนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถ เข้าไป ฝากเงินเก็บไว้ในนี้ได้นะคะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ก่อนหน้านี้เนาะเราคุยในเรื่องของตัว Stake Wallet นะคะอันนี้ก็เช่นกันนะคะโมเดลคล้ายๆกันนะคะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะ ฝากในส่วนของตัวไหนนะคะก็สามารถเลือกตามที่ท่านต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแชร์เนาะอีกหนึ่งเว็บไซต์ดีๆนะคะที่เอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจนะไม่มากก็น้อยนะคะใครมีคำถามสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ในช่อง Channel YouTube กันด้วยนะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาพูดเรื่องไหนหรือว่ามีเว็บไซต์ไหน มาแนะนำนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ